ฮัลโหล ใครเป็นสาวกเสื้อผ้าเวียดนามที่ต้องพรีออเดอร์ชุดหนึ่งเป็นพันกันบ้างคะ อย่าเลื่อนคลิปนี้เป็นอันขาดว่าคุณจะพลาดแล้วพลาดเลยกับความลับที่เราจะแชร์ในวันนี้
ความจริงแหล่งราคาส่งจริงๆเพียงแค่หลักร้อยเท่านั้น ทุกคนเห็นไหมคะว่ารูปที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้นะคะ เป็นราคาส่งจากร้านค้าส่งจริง ๆ ซึ่งราคาต้นทุนถูกมากหลักร้อยเท่านั้น ไม่ว่าคุณนะคะจะเอาเสื้อผ้าจากที่เวียดนามมาทำแบรนด์ขายคุณก็ได้กำไรหลายเท่า อยากที่จะได้เสื้อผ้าแบบนี้มาใส่เองคุณก็สามารถทำได้ค่ะ เราคือสถาบันสอนทำธุรกิจแฟชั่นในด้านเวียดนามนะคะ The Angle Academy ค่ะ เรารวบรวม contact ร้านค้าส่งที่ตลาดค้าส่งที่ใหญ่ที่สุดที่เวียดนาม เราเป็นเจ้าเดียวแล้วก็เจ้าแรกในประเทศไทยค่ะ ที่รวบรวมแหล่งร้านค้าส่งแบบนี้ให้กับทุกคนไปทำธุรกิจต่อยอดได้ค่ะ มากกว่า 1,000 ร้านค้านะคะ เหล่านี้ทุกคนไม่สามารถ research หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตได้เลย เนื่องจากว่าร้านแหล่งส่งตรงนี้นะคะ มีหน้าร้านกันที่ตลาดค้าส่งค่ะ เขาจะไม่ค่อยได้ทำการตลาดในออนไลน์เท่าไหร่นักนะคะ ซึ่งนี่แหละค่ะเป็นจุดแข็งเลยที่ใครที่ได้ contact จากแหล่งของเราไปนะคะ ทุกคนจะได้สั่งเสื้อผ้านะคะ จากร้านค้าโดยตรงไม่ต้องผ่านคนกลางค่ะเพียงแค่ทุกคนนะคะ ลงทุนโอกาสในครั้งนี้เริ่มต้นที่ 999 บาท ทุกคนจะได้ทั้งแหล่ง contact เอาไปต่อยอดคู่มือในการเรียนการสอนเบื้องต้นในการสั่งสินค้า และทุกคนก็จะได้ทีมงานในการบริการคอยสั่งสินค้าให้อีกต่างหากลงทุนแค่นี้นะคะ และก็โอกาสต่อยอดได้ในระยะยาว สนใจ contact ร้านค้าส่งติดต่อแอดมินโดยด่วนเลยค่ะ ก่อนที่คู่แข่งของคุณจะนำหน้าไปก่อนนะคะ